แต่ว่ามีดฉันลอยได้ ซับเชือก เสร็จไปเต้นโชว์ซะเลยหนึ่งปุกดึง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 เฮ้ย
ชิง
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห ลูกน้องฉันวางระเบิดไปแล้วครับเริ่มระเบิดแล้วครับอุ้ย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  ระเบิดรวมเพื่อนที่สุดเราก็เจอมือยักษ์แล้วครับเดี๋ยวให้เจ้าเปาขึ้นไปอยู่บนมือยักษ์นะ จะมีเดอะฮักตรงนี้ครับตัวเบ้อเริ่มเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับช่อง paostory อีกเช่นเคยครับวันนี้มาทำอะไรครับเจ้าเปาครับ
วันนี้เรามีเจ้านี่
วันนี้เรามีถุงกระดาษก๊อบแก๊ปซึ่งเอามาบีบแล้วจะได้ยินเสียงแบบนี้
ฮะ
แปะแปะแปะเนี่ยเล่นแค่นี้เหรอตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับก็คืออันนี้นั่นเอง คืออะไรเจ้าเปาเอาแกะเพื่อโครงกระดูกแล้วอ่ะไหนแกะให้เพื่อนๆดูครับว่าโครงกระดูกของเจ้าเปาเป็นยังไงครับ
โครงกระดูก เป็นแบบตัวเต้นๆ
นี่ก็จะเป็นสีทองนะครับหนึ่งตัวเฮ้ย นี่มันเป็นโครงกระดูกพร้อมอาวุธเลยนะเพื่อนๆเฮ้ยมีอาวุธด้วยนี่อันนี้
ไม่มีอาวุธเลย
นี่พ่อเห็น
อ๋อเจอแล้วนี่
มีขวานตัวนี้จะเป็นถือขวานครับส่วนตัวนี้
ก็ขวาน
อ๋อตัวนี้ก็ถือขวานเหมือนกันครับอ๋อเป็นแบบเดียวกันนะเพื่อนๆก็คือเป็นรูปเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละสีนะสีขาวกับสีทองครับอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องมาประกอบกันก่อนประกอบสีอะไรก่อนดี
แต่ว่า ทอง
อ่ะประกอบสีทองก่อนครับมาแกะกันเลยครับ
วนแกะหัวกะโหลกได้แล้ว
เดี๋ยวเราแกะมาเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับอันนี้เขาก็จะมีเป็น วิธีการต่อมาให้นะครับนี่ฝั่งนี้ก็จะมีชิ้นส่วนนี่หนึ่งก็ต้องต่อโครงกระดูกก่อนครับ เนี่ยเราก็ต่อเป็นชิ้นๆอ่ะโอเคเดี๋ยวเราแกะก่อนนะครับ เฮ้ยเอามือมาถือเฮ้ยมือลอยได้เหรอ เฮ้ย
จริงจริง
โอเคครับก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องมาประกอบลำตัวกันก่อนนะครับ
เฮ้ยเหมือนอาวุธ
ได้มือมาครับ แล้วก็ขาอ้าวไม่มีขาข้างเดียวอ่ะ อ๋อขาสองข้างโอเคโอเค
กำลังประกอบอยู่
แต่ว่ามือเขามีให้สองแบบนะครับก็คือใครอยากได้มือแบบกลมๆ
พ่อติดอันนี้ดีกว่า เราจะ ได้แบบนี้
กับแบนๆเอาแบบกำเหรอ
เราจะเอาแบบนี้พ่อเราจะต้อง เราเอาแบบกำพ่อ
ได้เนี่ยก็คือมือมันเป็นแบบแบนๆแบบนี้ครับกับแบบที่เป็นกำมือจะได้ถืออาวุธได้นี่ โอเค เราได้มือมาแล้วนะครับที่เหลือเราก็จะประกอบลำตัวครับ รวมร่าง ตอนนี้เราเจ้าปลาต่อหัวมารอแล้วนะครับเราก็ประกอบแขนเข้าไป นี่พอเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ครับ
1 2 3 4มี4ตัว
ถือขวานสองอัน
1 2 3
นี่เพื่อนๆเราได้มาแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับเป็นสีขาวนะครับของคุณพ่อครับส่วนเจ้าเปาพาลูกน้องสีทองมาแล้วครับ
อ่ะ
เดี๋ยวคุณพ่อจะเป็นลูกน้องสีขาวจะเป็นสีขาวนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนนะครับโอเคครับเราแกะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเริ่มประกอบครับของคุณพ่อก็เสร็จเรียบร้อยเหมือนกันนะครับนี่ของคุณพ่อจะเป็นตัวสีขาวนะครับเฮ้ย มาเหรอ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 
ต่อยมวยเอากองนี่นา
ฉันมีอาวุธนะ
ต่อย
อันนี้ก็คือตัวของคุณพ่อนะครับ
เฮ้หวัดดีได้ยินไหม
เดี๋ยวจะต้องปะทะกับตัวเจ้าเปาโอ้โหอาวุธก็ไม่มีคิดว่าจะสู้ฉันได้เหรอ
คิดว่าจะสู้
ฮะจะเป็นลูกน้องฉันนะครับเป็นสกิบิดี้ เราสกิบิดี้
ก็ไง
มาเป็นแถว แล้วก็แถมด้วยตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับเป็น TV Man เครื่องบิน อ่ะอยู่นี่แล้วกันอันนี้คือทีมของคุณพ่อนะครับ ส่วนทีมของเจ้าเปาครับเป็นไงครับนอนกันระเนระนาด
อันนี้ก็ของ
เฮ้ย
ชิง
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ชิงกับห้า
ลูกน้องฉัน
เอื้อ
โอ้ย จะสู้กับฉัน งั้นสับลูกน้องไปก่อนฉับฉับเป็นหมูบะซ้อฉับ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 
แดน
เอาไปทำต้มยำได้
แดนมันกระจายเลย
โอ้ยอะไรกันเนี่ยสับมาเลยเชือบไม่โดน
ต่อยมวยมาเลย
อะไรกันเนี่ยมาสิ
อานารุโตะซิง
เฮ้ยโอ้ยไม่เป็นไรหรอกโอ้ เป็นไงเล่าเดี๋ยวฉันไปสับหมูก่อนนะชอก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 ว้า
นี่ มีเตะลูกน้องใส่เคยเห็นไหม
นี่เอามาให้ลูกน้องฉันกินซะเลย <laughs> เอาละ ตัวไหนล่ะพร้อมหรือยังจะมาสู้กับฉันเนี่ย
ยังไม่พอ
นี่ฉันหิวแล้วนะฉันขอกินแขนตัวเองนิดหนึ่ง
ฮะ
ยำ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 นี่ไงกระดูกฉันเนี่ยอย่างอร่อยเลยนะเฮ้ยมีอาวุธใหม่เหรอ
เป็นหมาเหรอ
กระบองสองท่อนเหรอ
กระดอก
กระดองที่ไหนละกระบอง <laughs> โครงกระดูกที่ไหนมีกระดอง
ตี
โย่
ยาก
มาดิชัว
ไอ้นี่ใช้อาวุธใช้อาวุธ
ชัวโอ้โหแขนฉันพับแขนฉันพับ
ใช้อาวุธ ใช้อาวุธให้มันเป็นใช้อาวุธ
แขนฉันพับมาสิมาสิโอ้โชโชเชเช
ดีนะเราเป็นกระดูกอะเราตาย
ดูตัวฉันงอไปแบบนี้เลย
ลืมไปหรือเปล่ากระดูกมันมีแคลเซียมนะแตกได้ยากมาก
ใช่ แต่ว่าฉันก็ไม่ตายอยู่ดี <laughs> ฟื้นคืนชีพ
ติงติง
ไม่เป็นไรหรอกอาวุธฉันเอ้ยใครเอาอาวุธของฉันไป
อยู่ตรงนั้นอะ
โอ้ยท่ากระโดดฟิว
จริง จริง
เอือ ไม่เป็นไรหรอกฉันไม่มีทางตายหรอกเฮ้ยเอาหัวกลับมาก่อนโอ้โชเต้นโชว์ซะเลยหนึ่งกลุ่มดึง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 โอ้ย
เอาดิทำอะไร
เชือกนี่
ฟ้องแม่เลย
ตัวนี้เหรอคิดว่าจะสู้ได้เหรอสับเลยจะหยุดเวลาก็ไม่ได้หรอกเอามีดมาสับจิ๊บเฮ้ย ปล่อยพลังมีดลอยนี่เห็นไหมมือฉันมาแต่ว่ามีดฉันลอยได้วิวสับเชือก เสร็จไปหนึ่งเชือกเสร็จไปสองเชือกเสร็จไปสาม
ทำอะไร
เชือกเสร็จไปสี่เชือกเอ้ย เกือบไป ไม่ได้ไม่ได้นี่มันอาวุธของฉันอย่านะอย่าอย่าเอ้ยแย่แล้วโอ้ย อ้าว แล้วนายเอามือฉันไปไหนเนี่ยทำไมฉันไม่เหลือมือแล้วอะฉันเหลือแค่นี้ โอ้โหช่วยด้วย
เอ้าก็อยู่นี่อ้าว
มือฉันติดกับอาวุธอยู่นี่ โอเคครับตอนนี้ต้องเจอ คาถาหัวกะโหลกปีศาจ
ดูนี่
คาถานี้สามารถเสกให้คนกลายเป็นอะไรก็ได้
ดูนี่
อ้าวดูตัวมันเดินมาจงกลายเป็นแมงมุมเพียง
แต่ฉันไม่ใช่คน
อ้าวเป็นโครงกระดูกสาบไม่ได้เหรอโหแย่จัง งั้นสาบลูกน้องมันให้มาเป็นเพื่อนเราว่าฟิวจงกลายมาเป็นพวกของฉัน
พวกนายก็ไม่ใช่คนหรือเปล่าลืมไปหรือเปล่าดูหน้า
อ้าวแต่ว่าฉันมีคนอยู่ข้างในฉันใส่เกราะ
ไม่ใช่ดูในภาพดูในเรื่องมันเป็นไฟฟ้าข้างในไม่ใช่
แต่ไม่ไรฉันสะกดจิตด้วยไฟฟ้าเอ้ยตี เรียบร้อย
ลืมไปหรือเปล่าว่าเป็นกระดูกอยู่นี่
ทำไมอ่ะ ฟื้นคืนชีพอีกแล้วเหรอ อะไรกันเนี่ย
ก็เราเป็นผีอะ
ได้งั้นต้องเจอ ระเบิด missile มีไหมอ๋อนี่มี jetpack อยู่ตรงนี้ ยิงระเบิด missile จู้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 โอ้เดินท่านกกระจอกเทศโอ้โห เฮ้ยคิดว่า แค่นี้ยังไม่พอหรอก ต้องเจอควงสว่านมีดโอ้โหตอนนี้เกิดการต่อสู้กันแล้วครับ สับเชียง เชียง อ๋อไม่ใช่ละอาวุธหลุดไปแล้วเอ้ยเอ้ยอย่าว่า เชะโชะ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 โอะ ทำไมหัวฉัน ขาฉันด้วยดูฉันกลายเป็นโครงกระดูกหัวขาดแล้ว แขนก็ขาด ตายดีกว่า
ตายยังไงกระดูกมันแข็งแรง
สกิบิดี้ปืนยิงตุ๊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  ตู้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 โอ้โหคาบอาวุธเลยตู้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  ไม่เป็นอะไรเลยเหรอ
ถ้าเป็นหมาเคยเห็นไหม
ทำไมโหดขนาดนี้เนี่ยนายไม่เป็นอะไรเลยล่ะ
กระดูก
ฉันตายดีกว่า
มันกันกระสุนได้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ โอเคครับ
กระดูกหน้าข้างยิ่งแข็งเข้าไปใหญ่
วันนี้เราก็มารีวิว โมเดลโครงกระดูกครับเป็นไงสนุกไหมเจ้าบ่าว
สนุก
โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่าอะไรดี
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับเดี๋ยวให้โครงกระดูกเป็นคนพูด
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ โอ้โหดูเอาอาวุธคาบไว้ในปากอันหนึ่งไปดีกว่าแอะ สวัสดีครับเพื่อนๆเรากลับมาพบกับช่อง pao story เช่นเคยวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ เราอยู่กันที่ข้าวหอมครัวบ้านทุ่งนครปฐมนะครับแล้ววันนี้ดูน้ำสีฟ้าเลย นะ เสร็จแล้วเจ้าเปาครับกำลังจะเตรียมระเบิดอยู่คือเราเพิ่งได้ระเบิดมานะนี่อยู่ในมือคุณพ่อนี่เก็บจากต้นนี้เลยครับข้างๆที่นั่งเราครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราพาไปทัวร์อีกทีหนึ่งนะครับว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างน้ำเขาเป็นสีฟ้าเลยนะ แล้วมีตรงนี้มือยักษ์ มือใหญ่มาก มันเริ่มเลยอะ เสร็จแล้วน้ำของคุณแม่ก็มาครับ
กินได้ไหม
<laughs> เราจะเอาระเบิดลงไปในน้ำของเปาครับ
จะ พ่อเอาสักครั้งไหม
ไม่เอา เดี๋ยวให้เจ้าเปาชิมครับอันนี้คือน้ำแตงโมนะครับส่วนอีกน้ำหนึ่งก็คือน้ำส้มครับเป็นไงครับ โหสองสีแตกต่างกันเลยครับ เป่าอยู่บนมือยักษ์นะครับเพื่อนๆเฮ้ยอ๋อเขาเจ้าเปามาหาไอ้น้ำครับนี่อันนี้ก็จะเป็นมือยักษ์เป็นมุมถ่ายรูปของเขานะครับแม่เท่ไหม สวยเลยนะครับไปเดี๋ยวเราพาไปดูว่าตรงบริเวณอื่นมีอะไรอีกบ้างนะครับ นี่เฮ้ยเปานี่มันตัวอะไรเนี่ย
ลาบา
นี่ก็จะมีป้ายอยู่ตรงนี้มีหมาด้วยเฮ้ยลาบูบู มีรังนกด้วยนะ นี่ ขัวบ้านทุ่ง เฮ้ยมีเดอะฮักด้วยอ่ะเพื่อนๆ เฮ้ยไม่ใช่เปามันไม่ได้เข้าทางนั้นเข้าไม่ได้ <laughs> เจ้าเปาแอบอยู่ใต้เดอะฮักเนี่ย บรรยากาศร่มรื่นนะครับเย็นสบายนะครับแล้วก็มีซุ้มให้นั่งเยอะเลยครับมีสนามเด็กเล่นด้วยนะ ไปเดี๋ยวเจ้าเปาไปดูมีอะไรบ้างนี่ มีปิกาจูด้วย อันนี้เป็นปิกาจู นี่แล้วก็มีหมีเนย แล้วก็เป็นเป็ดครับกับกาบนี่น้องเป็ด ส่วนเจ้าเปานี่มาแวะที่บ่อน้ำครับ เฮ้ยมีปลาด้วยเฮ้ยเขาให้อาหารปลาอยู่นะครับเนี่ยนะที่สุดเราก็เจอมือยักษ์แล้วครับเดี๋ยวให้เจ้าเปาขึ้นไปอยู่บนมือยักษ์นะ <laughs> ระเบิดกามือ นี่อันนี้ก็คือมือยักษ์ของเขานะครับเห็นไหม ใหญ่มาก นี่ตอนนี้เจ้าเปาอยู่บนมือยักษ์แล้วครับเพื่อนๆ <laughs> เฮ้ยวิวเขาดีนะ เสร็จแล้วก็จะมีเดอะฮักตรงนี้ครับตัวมันเริ่มเลยครับ ฮักใหญ่มาก มีหมูเด้งด้วยนะครับมีหมูเด้ง นี่ส่วนเจ้าเปาก็ไปเล่นกับเพื่อนๆแล้วครับมีของให้เด็กเล่นเต็มไปหมดครับโอ้ เจ้าเปาเป็นคนขับครับ เพื่อนๆนั่งกันเพลินเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวก็จะปล่อยให้เจ้าเปาเล่นกับเพื่อนๆไปก่อนครับ เริ่มมึนหัว เซ นี่ก็จะมีเป็นโซนห้องแอร์นะครับบริเวณนี้จะเป็นโซนห้องแอร์ นี่ นู่นแล้วมีสนามเด็กเล่นอยู่ตรงนู้นครับ ไปครับเดี๋ยวเจ้าเปาไปเล่นสนามเด็กเล่นก่อนครับ ก็มีชิงช้าครับเจ้าเปานั่งชิงช้า เฮ้ยมีห่วงบาสด้วย แล้วก็มีอุโมงค์อยู่ตรงนี้
มองไม่
แล้วก็เป็นสไลเดอร์นะครับ เหรอขึ้นได้เหรอ ลองสไลเดอร์ลงมานี่คือวิธีการสไลเดอร์แบบช้าๆครับ เอาขากันไว้ด้านข้างไหนลองแบบเร็วๆให้เพื่อนๆดูดิ
ไม่เอา
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นนี่ชื่อร้านนะครับ ข้าวหอมครัวบ้านทุ่งนครปฐม โอเคครับตอนนี้ก็อาหารของเรามาแล้วนะครับ ไปดูหน้าตาอาหารของเรานะครับอันนี้คืออะไรเจ้าเปา
ข้าวผัดไข่เจียว
ไม่ใช่กะหล่ำปีผัดน้ำปลาอันนี้ก็คือนกกระทาผัดเผ็ดครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ไข่ตุ๋น
ดูไฟดิ
หม้อไฟทะเล
ดูไฟ
นี่เราได้วางระเบิดไว้ตรงนี้ครับ เตรียมรอดูว่าจะระเบิดหรือเปล่า
ระเบิดไม่สุก ระเบิดยังไม่แก่พอ
ชุบแล้วชุบแล้ว อ้าวระเบิดด้าน อุ้ยระเบิดแล้ว เตรียมวัตถุระเบิดไว้นะครับ ที่เราเก็บไว้ตั้งแต่ตอนแรกเพื่อนๆจำได้ไหม นี่เจ้าเปากำลังเรียงวัตถุระเบิด ถ้าจุดอันเดียวนะเป็นไง
ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มเหมือนทีอ่ะ
อ๋อตุ้มตามตุ้มตามมาเลยเหรอ
แต่แบบ ทุกคนรู้
เสร็จแล้วเราก็ต้องใส่ระเบิดเข้าไปใช่ไหม
ให้ใส่ระเบิด
อันนี้เรียงไว้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ชนวนลงไป
เรียงไว้เป็นชงเอ้ยยัง
<laughs>
แล้วก็เหลืออันสุดท้าย
โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มหยอดชนวนลงไปนะครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนะ
วางระเบิดไปแล้วครับเริ่มระเบิดแล้วอุ้ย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  ระเบิดรัวเพื่อน โอ้ยโอ้ยแรงมาก เต็ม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  โอ้โหดูดิ ระเบิดเละเทะไปหมดครับเพื่อนๆโอ้ระเบิดคามือระเบิดคามือเจ้าเปา อุ้ย หมดยังระเบิดหมดยัง อุ้ย
โอ้
แรงจัดแรงจัด ตอนนี้เราระเบิดคามืออีกแล้ว นี่ครับระเบิดเราก็ถูกจัดการไปเรียบร้อย
เลยที่สอง
ปูมปามปูมปามถ่ายไม่ทันเลยอะเป็นไงครับวันนี้มาเที่ยวที่
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง
เอาระเบิดสองลูก
paostory นะระเบิดกันใหญ่เลย